สวัสดีครับ อยู่กับ CAR Magazine Thailand นะครับ เมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับ เอ็ม จี ได้เปิดตัว MG6 XPOWER Limited Edition เป็นรถต้นแบบที่เป็นการจับเอาเทคโนโลยีจากสนามแข่งมายัดใส่ในรถบ้าน น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง CAR Magazine Thailand ของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับ ล่าสุด เอส เอ ไอ ซี Motor นะครับ จากประเทศจีน เตรียมจำหน่ายรถรุ่นนี้อย่างเป็นทางการแล้ว โดยยัดใส่ขุมพลังไฮบริดเทอร์โบ สามร้อยห้า แรงม้า เตรียมเปิดวางจำหน่ายผ่านทางออนไลน์ในประเทศจีน จำกัดจำนวนเพียง ร้อย คันต่อเดือนเท่านั้นนะครับ โดยสนนราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยเนี่ยตกราวๆ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่น บาท ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ MG6 XPOWER นะครับ เป็นรถรุ่นแรกของทางค่ายที่ผ่านการปรับแต่งจากโรงงาน มาพร้อมชุดแต่งที่ดูสปอร์ตดุดัน ตัวถังใช้พื้นฐานเดียวกับ MG6 ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ ทางด้านดีไซน์ภายนอกนะครับ ภายนอกเนี่ยจะตกแต่งเน้นความสปอร์ต มาพร้อมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี แบบเรียวยาว กระจังหน้าออกแบบให้มีลักษณะที่เป็นซี่แนวตั้ง ตกแต่งด้วยโทนสีดำ ใส่กันชนสีดำรอบคัน ด้านท้ายมีตัว X เป็นอักษร ซ่อนอยู่ภายในโคม ใส่ดิฟฟิวเซอร์สีดำตกแต่งด้วยสีแดง ปลายท่อไอเสียแบบสี่ท่อ และสปอยเลอร์หลัง คาร์บอนไฟเบอร์ขนาดใหญ่ตีโป่งซุ้มล้อทั้งหน้าและหลังนะครับ เพื่อรองรับล้อเนี่ยที่ไซส์ใหญ่ขึ้น หรือล้อล้นออกมานิดหน่อยนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับ ยังติดตั้งคาลิเบอร์สีเขียวแบบ หก pot พร้อมด้วยจานเบรกแบบเจาะรูช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกและระบายความร้อน โช้คอัพและสปริงที่พัฒนาเป็นพิเศษสำหรับ MG6 XPOWER โดยเฉพาะนะครับ ยัดใส่ล้ออลอยน้ำหนักเบาขนาด สิบแปด นิ้ว ที่ออกแบบก้านเนี่ยให้เป็นรูปทรงตัว X หุ้มยาง มิชลิน Pilot Sport Club สอง นะครับ ขนาดยางอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้าทับสี่สิบ แซด อาร์ หนึ่งแปด มาให้นะครับ โดยภายในห้องโดยสารนะครับ ต้องบอกท่านผู้ชมเลยนะครับว่าออกมาในโทนเนี่ยดำดุ โดยตกแต่งด้วยวัสดุแบบ Alcantara เพิ่มความโดดเด่นด้วยการเดินตะเข็บ และใช้สายเข็มขัดนิรภัยสีเขียว ติดตั้งเบาะหนังแบบสปอร์ต ที่ประดับด้วยสัญลักษณ์ XPOWER โดยกาบประตูเนี่ยจะมีหมายเลขประจำตัวรถระบุเอาไว้ เพื่อแสดงถึงเลขรถของคันนั้นๆนะครับ ส่วนทางด้านคอนโซลนะครับ จะติดตั้งหน้าปัดขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว ระบบนำทางแบบ เอ อาร์ หน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ พร้อมระบบปฏิบัติการแบบ All iOS ที่พัฒนาจาก Alibaba Group นะครับ ระบบนำทางแบบ Big Data Navigation สามจุดศูนย์ ใหม่ล่าสุด ระบบเสียงนะครับ Ultra Luxury ให้ลำโพงมาถึง หก ตำแหน่ง และกล้องมองภาพรอบทิศทางแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ทางด้านขุมพลังเครื่องยนต์นะครับ จะมาในเครื่องยนต์แบบ PHEV โดย MG6 XPOWER สองพันยี่สิบสอง ใหม่เนี่ย ถูกวางให้เป็นรถยนต์แบบสมรรถนะสูง สุดในตระกูลของ XPOWER เลยนะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ถัดจากทาง เอ็ม จี ขับเคลื่อนด้วยขุมพลัง Plug-in Hybrid เอ็ม จี eDrive ที่ทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร จะให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ผนวกทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติแบบสี่จังหวะ ระบบ อี ดี ยู ทู นะครับ โดยเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ จะทำงานร่วมกันแบบสอดประสาน จนให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้า แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร พร้อมด้วยแบตเตอรี่ขนาด สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง สามารถขับขี่ในโหมดไฟฟ้าล้วนๆเนี่ยได้เป็นระยะทางถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตร ชาร์จแบตเตอรี่จนเต็มเต็มนะครับ จะใช้ได้ราวๆ สามจุดห้า ชั่วโมง โดย เอ็ม จี เคลมว่าอัตราสิ้นเปลืองต่ำเพียง หนึ่งจุดหนึ่ง ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร หรือประมาณ เก้าสิบจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเองนะครับ พร้อมด้วยระบบชาร์จไฟกลับไปยังแบตเตอรี่ ที่เลือกปรับโหมดได้ถึง สาม ระดับนะครับ ส่วนโอกาสที่จะเข้าไทยนะครับ ก็อาจจะมีนะครับ แต่ว่าอาจจะมีไม่มาก แน่นอนว่าทุกคนเนี่ยที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ และต้องการรถแรงๆเนี่ย ก็ต้องมีความที่จะอยากได้รถ MG หก XPOWER แน่นอนนะครับ แต่หากคาดเดาแล้วนะครับ อาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ ถ้าจะเข้านะครับ เนื่องจาก เอ็ม จี เนี่ยตอนนี้ได้ทำการเปิดขาย เอ็ม จี ไฟว์ ที่มีหน้าตาคล้ายๆกัน แต่ด้วยความจำกัดในการผลิตจึงอาจจะยังไม่เข้าไทยเร็วๆนี้ แต่ส่วน MG หก เนี่ยนะครับ ตัวธรรมดานะครับ ไม่ใช่ตัว XPOWER เนี่ย มีขายอยู่ในประเทศจีนนานแล้วนะครับ แต่ไม่ได้เข้าไทย ก็เลยต้องมารอดูกันนะครับสำหรับ เอ็ม จี PHEV เนี่ยครับ MG หก PHEV ใหม่เนี่ย จะเข้าไทยหรือไม่นะครับ ถ้าเข้าไทยก็น่าสนใจนะครับสำหรับความแรงนะครับ ความแรงสมรรถนะสูงทีเดียว ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ หากมีความเคลื่อนไหวของ MG หก XPOWER นะครับ ทางช่อง Car Magazine ของเราจะนำมารายงานให้ท่านผู้ชมทราบโดยทันทีนะครับ ในวันนี้ต้องจากลากันไปก่อน ฝากกด subscribe ช่อง Car Magazine Thailand และฝากติดตาม car magazine thailand dot com ด้วยนะครับ สวัสดีครับ